เนื้อหอมไม่พักเลยนะครับสำหรับซาร่าคาซิงกินี่นะครับนางแบบชื่อดังดีกรีอดีตหวานใจนักร้องหนุ่มนักแสดงระดับตัวท็อปนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีประเด็นข่าวนะครับปลูกต้นรักกับนักแสดงหนุ่มลอนดอนณดลอดีตหวานใจนางเอกท่านหนึ่งเพราะล่าสุดนะครับมีภาพออกมาว่าทั้งคู่เนี่ยดูสนิทสนมกันมากเป็นพิเศษแม้ว่าจะออกมาเปิดใจว่าเป็นพี่น้องสนิทกันก็ตามล่าสุดนะครับมีโมเมนต์จิ้นนะครับสำหรับสองคนนี้เป็นภาพที่หยอกล้อกันอย่างน่าเอ็นดูโดยนางแบบสาวนะครับก็เอามือลูบไปที่ไหล่จับผมของฝ่ายชายนะครับแบบ happy แบบ enjoy หยอกล้อกันสนุกสนานกับชุดที่มีความเว้าพอสมควรของแม่ซาร่าด้านหนุ่มณดลนะครับนั้นก็นั่งให้ฝ่ายหญิงหยอกล้อเล่นแบบมีความสุขแบบนี้โมเมนต์จะก้าวข้ามความเป็นพี่น้องสนิทไปแล้วหรือเปล่าแต่ที่น่าสังเกตนะครับสังเกตดูดีๆคือมุมข้างของซาร่ามีความคุ้นๆกับข่าวก่อนหน้านี้กรณีของภาพหลุดอดีตเมียนักร้องคอโผล่ลองชุดวิวาหลังมีข่าวหนุ่มในวงการทำให้มีความเอ๊ะพอสมควรแตกต่างกันที่ชุดและต่างหูที่สวมใส่แต่ location นะครับช่างใกล้เคียงกันมากเมื่อนำมาเทียบซูมดูนะครับกับชั้นวางของที่อยู่ในภาพคล้ายๆว่าเป็นคนละมุมครับแต่ตอนนี้นะครับก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาและเชื่อมโยงเท่านั้นนะครับซึ่งนักข่าวพยายามติดต่อไปทางผู้จัดการของซาร่าแต่ก็ยังไม่ได้คำตอบแต่อย่างใดงานนี้ทิ้งท้ายนะครับกับภาพนี้เพื่อนๆก็ลองเอามาดูและเปรียบเทียบกันนะครับว่าใช่หรือไม่ใช่